อ๋อ
ยึดได้ไหม
พันยืนแล้วเออ
เฮ้ยคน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  มันขุดอะไรอยู่ไม่รู้มันอยู่ข้างนอก พวกมึงตามกูมาตามกูมา
มันอยู่ตามอยู่เฮ้ยมันขุดขุดดินอยู่
ไอ้ ไอ้
โอ้ยเฮ้ย
เชี่ย ม้ายิงม้าเลยแบบ
เฮ้ยมาเลย
อืม
เอ้าแล้วเข้าบ้านไง
เออวะ
โอ้ยเปิดได้เปิดได้เปิดได้
เฮ้ยเฮ้ย
นี่หนูมีที่ขุดอยู่
ไอ้เหี้ย take chest เลย take ไม่ได้ล็อกอยู่
มันขุดอยู่เปล่ามันต้องมีที่ขุดป่ะหนูขุดได้
not your chest not your chest
บอกไม่ใช่กล่องเราเว้ยพี่
เชี่ยของฝังไอ้สัตว์ลักลอบฝังของเถื่อนนี่เหี้ย มันฝังไว้ก่อนเว้ยมันฝังไว้ก่อนเว้ยแล้วเดี๋ยวคู่ค้ามันจะมาขุดขึ้นเว้ยตอนคืน
ฝั่งทั้งคนทั้งของอ่ะ
กูจับ
เนี่
แต่ที่
ได้ค่ะ
ยฝั่งทั้งคนทั้งของ
ตอนเช้า
กูจับได้คาหนังคาเขาไอ้สัตว์แต่งตัวเป็นซานต้าเหี้ยทำไปแจกของขวัญเด็ก
กูเลย
ซานต้าค้าของไอ้เหี้ย
ต้องหาอะไรมาเบรกล็อกอะ มันเบรกไง
ไม่รู้อ่ะระเบิดว่ะ
เฮ้ยบอสเราลอง
ระเบิดว่ะ
เออวะ อาจจะใช่นะ
ลองสักลูกเลย
เจอเสือ
เฮีย เมื่อกี้คุณคุณอาร์ตชาร์จเลยโอ้คุณอาร์ตลม
เออคุณคุณอานลม
คุณอาร์ตชาร์จเลยเว้ย ลองไอ้ระเบิดดิ อาคมระเบิด
อาคมใครวะเนี่ย
โอ้ยไม่เปิดวะ
เฮ้ยมีภูแฟร์ด้วยวะอยากลองใช้
เรียกตีนเหรอ
เออลองลองใช้ดูสิ ว่าเห็นคนมาหาเรานะ
มาดูวะ เดี๋ยวกูโชว์หนังเหนียวให้ดูไอ้เหี้ย หนังเหนียวเคี้ยวไหมเขา เฮ้ยของในธนาคารเรามาเปิดที่นี่ได้หมดเลยวะ อย่างนี้กูเก็บเต็นท์เต็นท์เอาไว้ในตัวนะ
บอดู
เอ้ยของในธนาคารเราสามารถซื้อของเอาไว้ในธนาคารแล้วมาใส่ไว้ได้เลยพี่
เฮ้ย
ได้ไง
เฮ้ยเออกูลืมปืนปืนประจำฐาน
เฮ้ยสายของกันดีกว่า
ซื้อปืนอ่ะซื้อปืนอ่ะ ก็บอกไหนเดียวกันนะ โอเครู้แล้วก็บอกไหนเดียวกัน เชี่ยยิงได้ทีสองนัดเลยวะ
เฮ้ย
เฮียอาคมกระสุนคู่
อาคมลอโซ่
ปืนราคาหนึ่งพันเลยอ่ะปืนพูดหน่อย พิเศษพิเศษ
หนูตัดไม้ไหม
นี่ปืนยาวปืนไรเฟิลภูเขาไฟราคาห้าสิบ ราคาพิเศษเลยราคาห้าสิบตายแล้วหายป่าวะปืนนี้กูจำไม่ผิด
ตายมั้ง
ช่างแม่งกูซื้ออ่ะห้าสิบเองปืนเหี้ยราคาห้าสิบเงินกูเพียงสองหมื่นกลัวเลยปืนทองนะเฮ้ยพี่ลองซื้อมาดูดิห้าสิบบาทเองเนี่ยใช้ดีนะยิงได้สิบนัดเลยน่ะโคตรรัวแล้ว
ปืนราคาห้าสิบบาท
scope แม่งแม่นมากความแม่นยำแม่งสูงมาก
แล้วแรงด้วยนะ
เออ ก็จะ
ความดีมาครบเลย
ตัดตัดไม้เลยคุณพันนะ
ไอ้ห้าสิบบาทนะเอามาลอง
เอาลองใส่เลยเชื่อมึงติดใจกูบอกเลยแล้วถ้าไปยึดอีกป้อมมึงได้ปืนพกด้วยเฮ้ยเดี๋ยวกูยิงกวางว่ะเอากวางกินนี่
เฮ้ย ยิงกวาง
เออเราต้องกินมันกันเว้ยเพื่อที่จะจับพวกโจรอ่ะ
เฮ้ยโหของชอบนี่หว่าปืน
เฮ้ยชีวิตไอ้สัตว์ตกใจเหี้ย
เฮ้ย sorry ครับ
วางนอนอยู่ว่ะ
เออตุยตุด
เล็งหัวแล้วยิงเล็งหัวแล้วยิง
ตุยตุดกวาง
หงายเลยเว้ยกูบอกเลยหนังกวางที่เขาไปขายในเมืองไงมันกูจำไม่ผิด
ได้
เฮียดอกเป็นเนื้อ
เฮ้ยในนี้ก็ขายได้ในนี้ขายได้
ได้เหรอในเนี้ย
ได้ได้ได้ทุกอย่าง
โอเคงั้นเจ๋งเราล่าสัตว์ตรงนี้เลยไข่เคาะละครั้งไว้สัตว์เฮียอุ้ยไอสัตว์นี่นี่ไอ้เหี้ย
เจอเจอเจอทักทายมาเจอ
มาทักทายกูชักปืนยิงกระบาลแตกเลยพี่ขายไงในเนี้ยขายไม่ได้เลยเฮ้ยนี่ไงโชเวลผู้อะ
ขายได้กด F เลย
เหรอวะ F
เออเนี่ยเซลรู้ด้วย
F ขายแล้วเออว่ะขายไปแล้วว่ะไอ้เหี้ยเจ๋งดีว่ะเจ๋งดีว่ะกูลืมระบบ
คุณหนูลองเทสระเบิดควันด้วย
กูลืมระบบไปหมดแล้วจะเทจริงอะไรไปซื้อมาไม่ได้นะแถวนี้ไม่มีซื้อนะ
เดี๋ยวเปล่า
เรียบร้อย
เรียบร้อยไอ้พี่
ควันฟุ้ง
ควันขโมงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์นี่คุณพันมาจับโจรมาล่าสัตว์ไอ้เหี้ย
ขุนสัตว์
ควันขโมงไอ้ดูกูตั้งแคมป์ไฟนะไอ้สัตว์ใครยิงปืนกลเล่นวะเหี้ยโคตรเหี้ยเลย
เออที่หนูจำได้ก็มันยิงทะลุได้ไหมเนี่ยวะไม่ได้แล้ววะ
เดี๋ยวกูตั้งแคมป์ไฟกันเดี๋ยวมึงก็หยุดยิงเล่นกันเลยปรุงอาหารต้องปรุงอาหาร
ดูอยู่มันยิงทะลุได้ปะ
demolish คือแล้ว demolish ทำลายเหรอวะกด F เพื่อทำลายป่ะแคมป์ไฟเนี่ยกูอ่านไม่ออก
น่าจะได้
ยังดูแม่งแปลดิ demolish demolish เหี้ยเลย อาหารแดกและหิวได้นะเว้ย
ใช่
แต่พวกมึงไม่ต้องเก็บในกระตัว <laughs> เพราะมึงก็ดูกูตายตอนนั้นเลย <laughs> ไม่ทันได้แดกก็บอกเลย
ไม่ได้บอกว่าเด็กก็ตายเลย
<laughs> ไม่ทันได้แดก ไม่ทันได้หยิบขึ้นมากินเลย นิ้วยังมันแตะโดนอาหารเลย หัวกูปลิวไปก่อนเลย
เฮ้ยหนูเจอ หนูเจอควาย
ไหนควาย
มันอยู่
ไอ้พวกเฮ้ยพวกเราได้เอากล้องใส่ไว้ในไอ้นี่เปล่าวะในกล่อง
หลัง หนัวกล้องมาเดี๋ยวตอนนี้
ใช่อะ เดี๋ยวพี่ดูในกล่องในกล้องวะ กล้องของไกลพี่ไม่มีเหรอวะ
ไม่มี
โอเค
เฮ้ยอยู่จริงควายตาย
หรือว่าตอนก่อนพี่ใช้ scope snipe แทนมันน่าจะใช่ ว่าเราทำผิดกฎหมายไปเนี่ย
ยังยัง
อย่างไรเฮียมึงดูพิกัน
เอ้ยเอ้ยผิดแล้ว
มึงดูพิกัน เฮ้ยเดี๋ยวจะกูต้องเป็นนายอำเภอไปเหรอ
บอสบอสบอสเชื่อไอ้เสือดำอะ
มึงยิงไปเรื่อยเลย มึงคุ้มกันพี่ไหนกันพี่
บอสอยู่ไหน
สองสโคปอ่ะ
พูดงี้หาไม่เจอ
มึงก็ดูดาวดิวะไอ้ห่าดาวต้องไปเริ่ม
เออว่ะเห็นแล้ว
ไอ้น้อง
พวกเราที่คนดีจริง
อืมเข้าหัว
โอ้ยเดี๋ยวดู ควายล้ม นี่ไปล่าสัตว์กับบอสไหม
ล่าเนื้อล่าสัตว์เก็บตังค์เวท
มามา
ยิงเข้าหัวนะเว้ยเน้นเน้นยิงเข้าหัวนะ
ไปไปให้หมดเลย
ได้
สัตว์เอ้ย
โอ้โหลื่น
ไม่เว้ยออกซิเจนหมด
นี่ดูควายตรงนี้ดูควายตรงนี้
ออกซิเจนกูหมด
แต่ว่าน้อง เฮ้ย
ไอ้เชี่ยเอ้ยมันจะไปหลบตรงเนินทำไมวะ
ดูจากตอบอ่ะ
ออกซิเจนกูก็รีช้าใช่ไหม
เฮ้ยเสียงปืนใครอ๋อปืนพีท
นี่ไหนน้อง
ไอ้เหี้ยไม่ตายวะ เอาไม่เหลือไอ้เหี้ยหายไป
เก็บเลยไม่เก็บเก็บไปขายเลย
เฮ้ยเพชรถ้าได้เนื้อมาเอาไปย่างที่เตาไฟหน้าทางเข้าก่อนนะ
ได้
ได้ราคา
แล้วกด E ย่างก่อนไหม ถ้าย่างก็จะได้ราคา
เดี๋ยวไปเก็บเนื้อยังไงวะเนี่ย
กด E ค้าง
กด E
อีกครั้ง
ไม่มึงต้องลงม้าด้วยนะมึงต้องลงม้าด้วย
ไม่ขึ้นวะ ลงมาแล้วลงมาแล้ว
แล้วไอ้เชี่ยนี่ใครเนี่ยสัตว์
ไม่เนื้อเนื้อมันอยู่ drop ออกมานะ
เออเนื้อวาง
หายไปแล้วเลยพี่
วางกับพื้นนะ
มันหายมันไหลลงไปแล้ว มันหายไปแล้วว่ะ
เอาเนี่ยกลายเป็นเนื้อไปแล้ว เดี๋ยวแล้วเป็นเนื้อกลับไปอยู่ที่เดิมเนี่ย ได้แล้วได้แล้ว
เราแม่งโคตรเจ๋ง
บอสอยากพุ่งชนไหมบอสอยากพุ่งชนไหม
มันชนแล้ววะ
ดูดูดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กินนอนนอนสบายเลย อืมนอนสบายเลย ไอ้เหี้ยใครขอเข้าตีกูนะ
ตายยัง
ไปขอเขาตีต้องไม่รับครับไม่รับครับ
ไม่น่าตัวที่เอาขอเขาตีไปแล้ว
ขุนพันล้ม
เดี๋ยวโดนเหมือนรอบที่แล้วครับเข็ดเลยครับไอ้เหี้ย แม่งแม่งขอเข้าตีเพื่อที่จะยึดฐานกูโคตรเชี่ยเลย
นับมาเยอะเกิน
แม่งเป็น spy